โอ้ยสุดสวยสุดหล่อ เข้าบ้านแล้ว อืม สวยไหมคะพี่ๆมีลูกน้อยตามหลังด้วย ฮันแน่ฮันแน่ เข้าบ้านแล้วค่ะ สุดสวยสุดหล่อเรา ค่ะ ได้เวลาเข้าบ้านแล้วจ้ะ อิ่มมาเรียบร้อยแล้วไปเลี้ยงอยู่หน้าพอลุงเพิ่น พา ลูกๆเพิ่นไปหน้า เข้าบ้านเรียบร้อยน่ะ น่าฮักหลายเด้ มื้อเช้าก็ โซ่โตไปเที่ยนึงล่ะ เว้ย
ผมไม่รู้จักกินน้ำก่อนเหรอ
อืม เอาพ่อใหญ่ พ่อใหญ่นี่ก็มานำบ่นี่ เอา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  เอาคุณหมาคุณหมาเอาภาพเด็ด <laughs> เอา
ไก่ยังมาช่วย
เอา โอ้ย
ไก่ยังมาช่วย
ไม่ทันเลย ภาพเด็ดน่ะ ฮะ เอาสิ
ดุจังเลยนะหนูอ่ะ
อืม ภาพเด็ด
ทำอะไรเนี่ยฮะ
อันเพิ่นเอิ้นว่าเขาคอกได้เนาะค่ะเนี่ย น้องๆเพิ่นมาแล้วอิ่มหนำสำราญมาแล้วพุ่นจ้ะ เขาคอกเขาเฮียนแล้ว เอ้ยน่าฮักแท้ตัวน้อยนี่ นึงหันพี่ๆเห็นมวยคู่เอกบ่คะ <laughs> คุณหมากับคุณไก่ค่ะ ทะเลาะกันค่ะ <laughs> สู้ขนาดเลยคุณไก่อุ้ยน้องหนูคือน่าฮักแต่ มันก็ได้เดือนหนึ่งว่าซั่น เป็นตาแพงเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ยอ่อนซ้อนความงามของเพิ่น เป็นตาแพงพะโล โอ้ย งามงามงาม พันใหญ่ตัวนี่ <laughs> เสียดายมวยคู่เอกเด้นึงหันจบเร็ว <laughs> เพิ่นน่ะเพิ่นแพงลูกเพิ่น อิ่มหนำสำราญแล้วพาลูกเข้าบ้านแล้วบัดนี้ <laughs> น่าฮักบ่พี่ๆจ๋า อุ้ยพุ่นน่ะ สี่ตัวทั้งเบิด อืมพุ่นน่ะค่ะ เพิ่นแพงลูกเพิ่น แต่งตัวให้ลูกเพิ่นตัวเข้าบ้านมาก็ได้ อู้นอีก อ้วนมาโอ้ยกินหญ้ากับตัวใหญ่เนาะ อ้าวมีผีควายตัวหนึ่งเนาะ ผีวัวสาม นี่นะเป็นตะแพงตัวหน่อยนี่ เอากินนมเสริมอีก กินหญ้ากับตัวบักน้อยหนึ่ง โอ้ น่าฮักพุ่นน่ะ แพงนี่ละแพงเพิ่นผู้หน่อยนี่ละ <laughs> วัวได้เดือนหนึ่งจ้าเอ้ยว่าไงลูก อือว่าไง หน้าตาบ้องแบ้วแท้ อุ้ยก็สิใหญ่ เผลอๆใหญ่กว่าแม่พุ่นละเนาะ แม่เพิ่นก็งามพอแห้งละลูกเพิ่นก็สิไปตา สูงใหญ่คือเพิ่นพุ่นละ พันใหญ่แบดเพิ่น น่ะเนาะโอ้ยงามคัก จ้า แค่นี้เนาะพี่ๆเนาะ ค่ะเอาวัวงามๆมาให้เมืองกัน เดี๋ยวนี้เพิ่นเลี้ยงแต่งัวพันธุ์ใหญ่กันดอกค่ะ นี่นะ ตกลูกมันนี่ค่ะโอ้ยเป็นกำไร หลายค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆ